แฟนๆ ใจหาย ปฎิทินช่อง 7 ไร้เงา 3 พระนางลูกรัก หรืองานนี้ไม่ต่อสัญญายกแผง ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีแล้ว แน่นอนว่าแต่ละช่องนั้นกำลังสุ่มถ่ายแบบปฏิทินช่องเตรียมต้อนรับปี 2566 ที่จะถึงนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เช่นเดียวกับช่อง 7 ที่เริ่มทยอยปล่อยภาพพระนางแถวหน้าของช่องที่ตบเท้าเข้าถ่ายแบบออกมาให้ได้ชมกัน งานนี้เรียกว่ายกมาทั้งช่อง เพราะนำโดยอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ และเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และนักแสดงอีกคับขัน แต่ที่แฟนๆ สังเกตเห็นคือทำไมปฏิทินช่อง 7 ปี 2566 ถึงไร้เงาของพระนางตัวท็อปลูกรักอย่าง เม็กกี้ อาภา ทับทิม อัญรินทร์ และเเบงค์ อาทิตย์ ในส่วนของอ๋อม อรรคพันธ์ ที่ไม่ได้มาเพราะป่วย อย่างไรก็ตาม รอดูต่อไปว่าทั้ง 3 คนนั้นจะปรากฏตัวในปฏิทินช่อง 7 ปี 2566 หรือไม่